โอเค อยู่กับ CBR 500R ใจเกเรคันเดิมนะ เดี๋ยววันนี้ลองมาไล่รายละเอียด ของแต่งแล้วก็ มาเทียบกันดูว่า 500 กับ 650 500 ที่แฟตกล่องกับ 650 เดิมๆ มันจะ ต่างกันประมาณไหน แต่มันคงไม่แรงกว่าอยู่แล้วแหละ แต่แค่อยากรู้ว่าความห่างแบบมันมากน้อยแค่ไหนนะ
And it's cool, yeah, 'cause you know it's good, oh baby. We'll never get old.
มา จริงๆคันนี้ ก็ทำคลิปไปบ่อยอยู่นะแบบพอมีอะไรเปลี่ยนไปก็รู้กันเรื่อยๆอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้คือแบบมันจะมีบางจุดที่ มันเปลี่ยนไปเยอะหน่อยอ่ะก็ลองมาดูกันนะฮะ เริ่มจากชิวหน้าก็เป็นของ หน่อยโซ่ตึง เป็นชิว limited ด้วยไหม อันเนี้ยของงานหน่อยโซ่ตึงนะฮะชิว มันของแต่งไม่ค่อยเยอะหรอกแต่ว่า ก็มันจะเป็นของแบบเน้นในแบบระบบเบรกเป็นหลักนะส่วนใหญ่ เนี่ยถ้าดูจากรถก็ มันก็เป็นแบบเรียบๆก็เดิมๆแต่ว่ามันจะไปหนักตรงระบบเบรกประมาณนั้น มาดูที่หน้าปัดแผงคออะไรอย่างงี้นะก็มี คลัตช์ TWM ฝั่งซ้ายนะฮะ เหมือนที่เห็นกันไปคลิปล่าสุด แล้วก็ ฝั่งนี้จะเป็น Brembo เบอร์ 15 RCS นะเขาเรียกว่าแบบทรงอิตาลีนะ เบอร์ 15 นะฮะเบอร์ 15 นี้ถามว่าเล็กไหมมันก็โอเคแล้วนะกับ ปั๊มล่างที่เป็น4 pot เป็นหูชิดนะ เบอร์ 15 นี่คือมันยังมีความนิ่มนวลอยู่บ้างแต่แค่เบอร์ 15 ก็ หนึบแบบ เขาเรียกไงวะอยู่แล้ว
ไม่ต้องออกแรง
แบบมันยังไงว่ามันกดแล้วมันอยู่ มันเบรกแบบหนักหน่วงก็จริงแต่มันก็มีความนิ่มของมันอยู่นะเพราะงั้นเบอร์ 15
ที่เรามาฟังเสียง
แรงจน ABS ปั๊ม ABS มันร้อง เบรกดิ เนี่ยคือแบบมัน แรงแบบแรงดัน มันก็เยอะอยู่นะ อ่ะ ปั๊มเป็นเบอร์15ใช่ไหมแล้วก็มีพวก จุกจิกอะไรเนี่ยพวกสายถักเอิญ มีกระปุกน้ำมัน เป็น นี่ น้ำมันเบรกสีออก เขียวเขียวฟ้าฟ้าหรือสีอะไรวะเนี่ยทุกคน
มันสีจ้าน้ำมัน
ดูในกล้อง เนี่ยน้ำมันมันออกฟ้าฟ้าเป็นกระปุกชาของ Brembo ไหมวะ
เป็นโบ
เป็น Brembo แท้นะใครจะใส่กระปุกน้ำมันเบรกหากระปุกแท้นะใส่ของเทียมน้ำมันเบรกมันกัดนะ แล้วก็ฝาแอนไลออนด้วย จอดที่ไหนก็ลำบากหน่อยนะ อาจจะมีคนมาถอดได้นะเพราะงั้นก็สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้แล้วจอดต้องดูดีๆ แล้วก็มีลวด เหมือนเป็นลวด ลวดยึดไอตัวกระปุกน้ำมันเบรกเป็นไทเทเนียม แท้ไหมวะ มันต้องแท้แล้วนะ
พี่บิ๊กบอกว่า
กี่บาทเราไม่รู้
ประมาณ
เส้นเนี้ยนะ1,100
1,900
ประมาณ ไทเทเนียมแท้ แล้วก็มีน็อต เนี่ยมันจะมีพวกน็อต เป็นโปโบไหมไม่รู้แต่เป็นไทเทเนียมแท้ๆแน่ๆแต่ส่วนใหญ่มันก็เป็นโปโบในร้านพี่วิก น็อต ไทเทเนียมแท้ๆนะ เนี่ย ดูดิ ไทเทฝั่งนี้ก็มี น็อตไทเท สายถักสีแดง เอาข้างบนนี้เบ็ดเสร็จประมาณเท่าไหร่นะมึงวะ เอาเฉพาะข้างขวา
นี่9,000หัว2,000
9,000 2,000 แล้วก็
แล้วก็น็อต500 กระปุก500
500 กระปุกอีก 500ฝา
อันนี้ 1,600
1,600เลยอะเค
แล้วก็อันนี้ตัวละประมาณ400ตัว400รู้สึก
ประมาณ400
จำไม่ค่อยได้ประมาณ400
ก็4ตัวฝั่งนู้นด้วย
แล้วก็ อันนี้เป็นก้าน CNC นะเพราะว่าถ้าเป็น Brembo RCS นะก้านมันจะสั้นแบบสั้นกว่าปกติ1นิ้วแล้วประเด็นคือคนขับมือยาวก็เลยซื้อ ก้านก๊อปมาใส่เพื่อมันยาวขึ้น
การใจ เป็นก้านงานก๊อปแต่ก็เป็นงานก๊อปที่แบบดูดี
แต่เป็นงาน CNC
ไม่ใช่เป็นงานแบบอันละ300ไม่ใช่นะ
แล้วก็น็อตสลักรู้สึกว่า
สลักทอง
พัน รู้สึกว่าพันกว่าๆจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่
ประโยชน์ของมันคือ
สีทองครับ
<laughs> ประโยชน์ของมันคือสีทองนะ
สีทอง
เฮ้ยหมุดทองมันต้องอย่างนี้แหละหมุดทองต้องมีนะแล้วก็ไอ้ TWM เท่าไหร่นะข้างนู้น
4,000
4,000เนาะ เฉพาะไอ้เนี่ยทั้งชุดนี้นะฮะ 4,000 มือคัด แล้วก็น็อตนี้อย่างที่บอกว่าตัวประมาณ400นะถ้าจำไม่ผิด ปั๊มล่างมาดูข้างล่างดีกว่า สายถักเท่าไหร่เส้น
สายถักชุดหน้า 8,500
สายนี้ใช่ไหมสายสีแดงที่เห็นอยู่นี่ 8,500
ใช่ไม่นับหัวข้างบนนะ
อ่า
8,500
เออแล้วมันจะมีหัวอีก
เนี่ยมันดูมันจะมีแยกหลายมันต้องมาต่อหลายมันแพงค่าหัวเรื่องของเรื่อง
เออว่ะ
มันไม่ได้ลากยาวไปถึง ABS เลยมันต้องมีหัวตรงนี้อีกทีมันกลายเป็นเลยมันเลยราคาเลยสูงขึ้นมา
ทุกคนดู เออมันจะมีหัวจุกจิกอะไรอย่างเงี้ย กว่าจะไปถึงปั๊ม ABS
แพงค่าหัว
ปั๊ม ABS อยู่ ล่างตูดนะฮะ มันก็เลย
เรื่องของเรื่องแพงค่าหัว
เออใช่แพงไอหัวเนี่ยแพงไอหัวข้อต่อข้องออะไรเนี่ยจะแพง
สายไม่ได้กี่บาทเลยตอนจริงๆแล้วก็
เออ สายเฮลอันนี้
ขาจับ ISV 1,500
ขาจับ ISV 1,500
แล้วก็ปั๊มเนี่ย
ปั๊มหูชิด
5,000
5,000เท่าไหร่
5,500ก็จะมาบอกปัญหายอดฮิตของ500ถ้าใส่ดิสเดียวอะ
5,500
คือด้วยความที่ ไม่รู้เป็นไรฮอนด้านะมันทำขาจับจานเบรกอะมันสูงมากเลย ทำให้ขูดกับตัวปั๊มนี้
อ่า
ไม่ว่าจะใส่แบบเป็น เรเดียนเมาส์หรือว่าจะเป็นหูชิดอันเนี้ยก็ติดทั้งนั้นเลย สรุปง่ายๆถ้าอยากให้แม่ติดอะ
คือ
ทำดิสคู่แต่ว่ามันก็หลายบาทอีก
มันจะมีปัญหายังไงนะ
ไอตัวขาเนี้ยขายึดขาจานเนี้ย
อ๋อขายึดจานเบรกตรงนี้
ขา มันทำมาสูงกว่าชาวบ้านก็ปกติเขาจะอยู่แค่ประมาณนี้แต่ของ500มันทำอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อมันรัศมีวงมันกว้าง
ใช่แล้วก็ทำให้ตรงเนี้ยจับได้ไม่เต็ม100%ถ้ามาดูจากฝั่งนี้จะเห็นว่ามันจะเหลือ
ผ้าเบรกมันเหลือใช่ไหม
อยู่นิดนึง
คือผ้าเบรกมันกินไม่เต็มหน้าจาน
คือมันกินเต็มแล้วแหละแต่ว่าจริงๆมันสามารถลงไปได้อีก
ไม่แบบมันไม่เต็มแบบคือเออคือยังไงวะคือมันกินไอจานเนี่ยผ้าเบรกกินเต็มแต่ว่าผ้าเบรกมันจะเหลืออยู่นิดนึง
100% อ่าใช่
มันจะเหลือฝั่งข้างหลังเนี่ย
เพราะนี่ลองดูนะมันเห็นไหมมันขูดก็มันขูดเต็ม
เออเออ
จานแล้วนะ แต่ว่าที่จริงอ่ะมันยังได้ควรจะได้มากกว่านี้อีกอะแต่ด้วยความที่เนี่ยมันทำมาแบบนี้จานมันทำแบบ
อ่า แต่ถ้าขยับจานใหญ่ขึ้นหน่อยก็อาจจะเต็ม
ใช่แต่ว่านี่ก็จานเบอร์ 320นี่ก็ถือว่าใหญ่มากแล้วนะ
หายากไงไอ้เหี้ย อ่ะประมาณนี้ฮะ แล้วไอเนี้ยน็อต
น็อต สี่ตัวประมาณพันกว่าตอนมันไม่ใช่โปรโบไงเนี้ย
มาเป็นแบบชุดประมาณพันกว่าจำไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ประมาณ1,500แต่ว่าไม่ใช่ของโปรโบ
แต่เป็นไทเทเนียมนะ
ใช่เพราะถ้าเป็นโปรโบอ่ะจะเป็นตัวละพันเลยเพราะมันน็อตเบอร์
เออ
M10 ว่าอะไรเนี่ยที่เขาเรียกไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน
อืม อันนี้อาจจะเป็นแบบงานอื่นแต่เป็นไทเทเนียมแท้
เพราะนึกออกมาถ้าใส่อันนี้แค่น็อตอย่างเดียวก็สี่ตัวก็4,000แล้วก็
เออว่ะ
<laughs> มันก็ใช้เรื่องอยู่
เออว่ะ อ่ะ ชุดเบรกหน้าไปแล้วต่อไปเบรกหลังกระทุ้งยังเป็นกระทุ้งเดิมนะมีเปลี่ยนสายแล้วก็ กระปุกน้ำมันเบรก Brembo อันนี้ไม่ได้ใส่ฝาแอดไลออนนะ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีคำถามยอดฮิตว่า ปั๊มอ่ะ ใส่โลโก้แดงได้ไหมใส่ได้ แต่มีคนใส่โลโก้แดงแล้วคือเบรกไม่อยู่เลยเพราะว่ากระทุ้งอะมันเล็ก ถึง
เออ
ถ้าเป็นโลโก้ขาวหรือเขาเรียกปักข้างนั่นแหละ ไม่แน่ใจว่าลูกสูบมันขาดเท่าไหร่นะแต่ก็ลูกสูบมันจะเล็กกว่าเท่าที่รู้อะมันก็เลยยังพอเบรกอยู่กว่า
คือตอนนี้นะใส่เป็นปักข้างโลโก้ขาวแต่ว่าอันนี้ไป
สติกเกอร์
สติกเกอร์อันนี้เป็นสติกเกอร์โลโก้แดงถ้าเอาเล็บแคะ
ก็
ก็หลุดนะเออ
ขาวเฉย
ก็หลุดนะ มันเป็นโลโก้ขาวแล้วทีนี้ปั๊มเดิมกระทุงเดิมมันเล็ก
เออ
ไปนิดนึง
เล็กเลยแหละไม่ใช่คือเล็กอะ
เออก็คือเล็กเล็กจนแบบประสิทธิภาพในการเบรกมันยังไม่ดีพอ
ใช่
ถ้าอยากจบก็ต้องเปลี่ยนกระทุ้งหลัง
แต่ถ้าเกิดว่าไม่คิดอะไรมาก ปั๊มเดิมอะเอ้ยเบรกเดิมอยู่หนึบกว่า เหยียบ ABS ติดรัวๆเลยแต่อันนี้เบรก ABS จะไม่ติด
คือเหมือนกับไอ้ชุดเนี้ยถ้าเกิดเทียบกับ
ของเดิม
ชุดแบบของเดิมติดรถของเดิมติดรถจะให้ feel แบบรู้สึกว่าเบรกอยู่กว่าแต่ว่าถามว่าเราเบรก แบบส่วนใหญ่เบรกอะไรกันก็เบรกหน้าอยู่แล้ว
เบรกหลังแค่ไปเลี้ยงเกือบเฉย
เออเบรกหลังมันไม่ได้ใช้เบรกอยู่แล้วแบบถ้าเอาความสวยมันก็ได้แต่คือมันดีเท่าของเดิมไหมก็ไม่เท่านะต้อง
ของเดิมดีกว่ากล้าพูดเลย
อัปเกรดไอเนี้ย
กระทุ้ง
ต้องอัปเกรดกระทุงนะถึงจะรู้สึกว่าเออมันดีขึ้นแบบมันดีขึ้นอ่ะเออวันนั้น เบาะอันนี้ก็เบาะเจลนะฮะงานเลสไลน์เท่าไหร่นะคู่
7,000เพราะว่าใส่เจล2ชิ้น
ประมาณ 7,000 นะมันมีเจลแพงเจลข้างในด้วยแล้วก็สามารถจะ ปักลายอะไรก็ได้นะสองตำแหน่งตรงนี้อันนี้เป็นเบาะผ้าใช่ไหมมันจะมีหนังกับผ้าถ้าหนังก็เนี่ย texture ประมาณนี้ แต่อันนี้จะเป็นผ้านะโดนน้ำก็ตูดเปียกใช่ไหม
มันเป็น มันข้างในมันไม่ซึมถึงข้างในนะมันมีพลาสติกอยู่อีกชั้นหนึ่งแต่ว่ากว่ามันจะแห้งอ่ะ
อ๋อ
ตูดเราจะซึมซับน้ำอย่างเรียกว่าอวบอิ่มเลย
คือมันก็ถ้าโดนน้ำก็น้ำก็จะซึมอยู่รอบนอก เหนือข้างนอกเพราะข้างในมันมีกันไว้อีกทีใช่ไหมไม่ได้ทางเบาะ
แนะนำว่าถ้าทำก็ทำเป็นหนัง
แต่ว่าหนัง
ถ้าไม่เอาสวยมาก
แต่หนังมันไม่สวยนะเออยอมรับจริงๆว่าหนังมันไม่ค่อยสวยทุกคนมันจะเป็นแบบเนี้ย
ใช่หนังมันจะ
มันจะดูแบบ
ไม่มี texture อะไรอ่ะมันจะไม่ดูแบบมันจะไม่ดูหรูเท่าไหร่อ่ะ
เออ texture มันเรียบๆคือเบาะเดิมยังดูสวยกว่าถ้าเป็นหนัง
แต่ก็แล้วแต่ชอบแต่ว่า
สำหรับผมนะมันดูแก่ๆพอเป็นหนังเนี่ย มันดูแบบเหมือนรถแก่ๆไปเลยเออ ต่อไปก็ท่อเออท่อข้ามท่อไปได้ไง ท่อเป็น Dynamic Slip On อย่างที่ทุกคนเห็นไปคลิปที่แล้ว นะฮะ
แต่เสียดายอย่างหนึ่งที่ว่าต้องตัดคอไปนิดหน่อยนึง
เออใช่ต้องตัดคอเหมือนที่ผมบอกไปคลิปก่อนนะ Dynamic Slip On ราคาเท่าไหร่นะ
7,200
7
ปลายเป็นไทเทตัวนี้เป็นสเตนเลส
ไปคือไทเทแท้เลย
ใช่เฉพาะตรงเนี้ย
ช่วงกระป๋องลงไปเป็นไทเทเนียมแท้อันนี้เป็น
คิดว่าเดาว่าน่าจะเป็นอันนี้ไอ้ที่เฉพาะแผ่นนี้น่าจะเป็นไทเทที่เหลือน่าจะเป็นสเตนเลส
ดูจากสี Dynamic 7,200 นะใครสนใจก็เพจ Dynamic นะ คลิปก่อนที่ผมเอา500คันสีขาวไป ที่ใส่ท่อ Dynamic ลบไปขับมีคนมาเม้นแบบสนใจครับคือแบบผมไม่ได้ขายนะเออผมแค่แบบ แนะนำเฉยๆส่วนเวลาจะซื้อก็เพจ Dynamic นะ ไส้ก็โล่งๆหน่อยแต่ว่าไส้มันจะเป็นไส้ที่ไส้มาตั้งแต่ตรงนี้เลยตั้งแต่รอยเชื่อมรอยแรกเนี่ย
มันมีใยแก้วในตอนแรก
มันเป็นใยแก้วใยแก้วใยแก้วจนถึงตรงนี้ก็ใยแก้วนะ
แล้วก็ตอนนั้นนะมันเห็นมันจะเป็นตะแกรงนะเหมือนทางปากเข้าอะมันจะเป็นตะแกรงรูด้วย
อ๋อมันเป็นอาจจะเป็นอะไรแบบกัน
เหมือนแคทแต่ไม่ใช่แคทแต่ว่าคือเหมือนตะแกรง
ว้าว
ก็เลยให้ปลายมันจะไม่โล่งนะจะดูเหมือนท่อมันน่าจะโล่งแต่ความจริงมันไม่โล่งเลยแต่ว่า
คือ dynamic นี่มันเป็นท่อแบบ
ปกติกระป๋องมันต้องแบบดูโล่ง
เสียงมันนุ่มอยู่แล้วมันมีแบบไส้อะไรของเขาเป็นสูตรของเขาเลยครับ ประมาณนั้นนะแล้วก็ที่เห็นที่ไม่เห็นก็คือข้างใต้กล่อง เป็นกล่องเดิมแล้วเอาไปแฟต ราคาประมาณเกือบหมื่นนะ ประมาณเกือบหมื่นแรงม้าตกลงขึ้นกี่ตัววะ
ก็เราไม่รู้ว่าเราไม่ได้ไปขึ้นไดโน่ไง
คือสูตรเขาเรียกไงไฟล์ที่ได้มาไม่รู้ข้อมูลอะไรมากนะ ก็เลยแบบบอกได้ไม่ละเอียดว่าสรุปแล้ว
คือ
อะไรขึ้นมากี่ตัวยังไง
ด้วยความเป็นรถแบบเครื่อง500แบบ2สูบอันเนี้ยไปต่อให้แฟต ปลดรอบไปแค่ไหนม้ามันก็ไม่เยอะอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็น ด้วยข้อจำกัดของมันสักอย่างนั่นแหละ แต่เอาเป็นว่าขับสนุกขึ้น
คือเหมือนสไตล์รถ ไปปลดมามันก็ติดมือขึ้นนิดนึงมันคงจะไม่ได้แรงจ๋าๆอะไรขนาดนั้นนะ มันแค่แบบช่วงหนึ่งที่แบบมันรู้สึกว่าบิดติดมือขึ้น
รอบมันไวอ่ะ
แล้วก็รอบเปิดไปเกือบพันด้วยใช่ไหมกลายเป็น 9,000 เท่าไหร่เปิดดูรอบเลยดิ
9,500
รอบเดิมมันตัดอยู่ประมาณ
8,500
8,500 เหมือนเดิมอ่ะ รอบเดิมตัดประมาณ 8,500 พอปลดรอบไปขึ้นไปประมาณเอาทำไมเห็นหน้าคน ประมาณ 9,000 กว่าๆ 9,500 ถึง 9,600 ก็เหมือน ประมาณว่าไปเปิดรอบขึ้นมาอีกพันรอบ แต่ไม่เปิดเยอะก็ดีนะ500จริงเปิดเยอะไปก็แรงม้ามันก็ตกแล้ว
เพราะเห็นที่ส่วนใหญ่คนมันขึ้นไดโน่มากราฟแรงม้ามันตกแต่ 9,000 แล้ว
คือเหมือนแรงม้าสูงสุดมันอาจจะอยู่ที่แบบอาจจะขยับจาก 8,500 ขึ้นมานิดหน่อยแต่คงไม่ได้อยู่เป็น 12,000 15,000 อะไรอย่างนั้นนะ
เพราะว่าไม่งั้น Honda คงไม่ทำรอบ ตัดมาแค่ 1,500
คือมันเป็นรถแบบเครื่องมันสไตล์มันชักยาวกำลังมันอยู่ตอนต้นนะเอาไปปลดให้ตายรอบปลายก็ไม่มีแรงอยู่ดีนะ
ถ้าไปบิดให้ลูกสูบพังอย่างเดียว
เสี่ยง ข้อขาดอะไรเงี้ยเสี่ยงเครื่องพัง ก็จะสูงหน่อยยิ่งปลดเยอะเพราะงั้นก็ถ้าใครไปปลดเหรอ ประมาณสักพันรอบอะเท่าที่ผมอ่านจากคนที่เคยปลดอะไรอย่างงี้หรือว่าในกลุ่ม500มาประมาณสัก 1,000 รอบ เนี่ย ใช้งานแบบ ไม่ต้องกังวลอะไรมาก แต่
เพราะว่าที่ไปเห็นคนปลด15,000มาสุดท้ายก็ ไม่มีใครก็ไม่ได้มีใครขับให้มันเร็วขึ้นได้นะมันก็รอบไม่ถึงอยู่ดีถึงจะปลดมาเป็น15,000อะ
คือต้องเข้าใจคุณต้องเข้าใจรถก่อนว่า500ของคุณอะ ปลายมันไม่ได้ไหล แบบ400ไง
ใช่ถ้าพูดถึงแบบไปทำมาจริงอะยังไง500ก็สู้400ไม่ได้อยู่แล้วไม่ ตรงๆเลย
มันก็ได้ในระดับหนึ่งเอาเป็นว่า ใครอยากปลดก็ปลดเอาสนุกหาร้านเอาเองแล้วกันนะผมไม่มีร้านอะไรแนะนำแต่ว่า คันนี้ปลดที่
AP Shop
AP Shop หรือ AP Racing วะเหมือนกันไหม
มันก็เหมือนกันนะเขาบางทีเขาเห็นมันเป็น
ร้าน AP นะฮะก็ ฝากร้าน Big Bang Racing ให้เขาจัดการให้ เราก็ขับอย่างเดียวฮะไม่รู้ข้อมูลอะไรหรอกนะ
ซื้อชุด happy เดียว
เจ้าของ แม่งก็ขับอย่างเดียวนะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราลองไปดู feeling แล้วก็ลอง ว่าจะลองจับ GPS ดูเหมือนรอบที่แล้วที่จับกับ Ninja 650 นะคือจะเอา Ninja 650 มาวิ่ง0ถึง100แล้วก็ quarter mile ใหม่ แล้วก็เอา500มาวิ่งเหมือนกันเราดูว่ามันแตกต่างกันไหมในสภาพอากาศที่ เหมือนกันนะวันนี้
แล้วก็อันนี้ใส่กอง BMC
มีกองด้วย BMC นะ เคยพูดไปแล้วนะคลิปก่อนก็รู้สึกว่า ลื่นกว่าเดิมนิดหน่อย เดี๋ยวไปดูกันว่าพอได้ step หัวเทียนก็ด้วยเป็นอิริเดียมนะ คันนี้มีหัวเทียนมีกรองอากาศมีท่อมีกล่อง แฟต มาดูกันว่า step นี้จะขับ สนุกมากแค่ไหนแต่ว่าผมบอกก่อนนะว่าผมจำ feeling 500 เดิมๆไม่ได้แล้วนะ อาจจะ พูดอะไรมากไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวน่าจะเห็นกันชัดตอนเอาไปเทียบกับ Ninja 650 นะว่ามัน ใกล้เคียงกันมากน้อยแค่ไหนส่วนเรื่องกินน้ำมันก็ทำไปแล้วนะคลิปที่แล้วใครไม่ดูก็ไปดูได้นะแต่ว่า500กินกว่า650นิดเดียวนิดเดียวจริงๆมันอาจจะเป็นแบบ ข้อแตกต่างหรือว่าข้อ อะไรที่มันแบบมันเป็นความเพี้ยนของไมล์รถ2ยี่ห้อด้วยมั้งเพราะระยะทางก็วิ่งแบบไม่ได้เท่ากันไปนะแบบมันแล้วแต่ว่า ผู้ผลิตเขาแบบออกแบบรถมาให้แบบมัน
สูตรคำนวณ
มันวัดการกินน้ำมันยังไงหรือว่าวัดระยะทางยังไงนะมันก็เลยอาจจะเชื่อได้ไม่ 100% นะมันก็มีความผิดพลาดอยู่บ้าง นะตรงนั้นนะ
เอาเป็นว่า คร่าวๆ
แต่คร่าวๆก็คือที่ทำไปคลิปที่แล้วคือ500กินน้ำมันกว่า650นิดเดียว นิดเดียวอ่ะ อันนี้ถ้าเทียบแบบเดิมๆเนี่ยกินขึ้นประมาณ กิโลลิตร
โล2 โลลิตรได้
ประมาณกิโลลิตร2กิโลลิตรแค่นั้นนะ
ประมาณ2
นิดหน่อย มันก็ไม่ได้เยอะมาก
เพราะว่าสุดท้ายเราก็บิดรอบอยู่ประมาณเดิมอยู่ดีเวลาเราขับเราไม่ได้ลากตลอด 9,000 รอบเวลาที่เราขับ
คือเหมือนคันนี้ก็ไม่ได้ขับ แบบยังไงแบบลากรอบซัดอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะปกติก็ขับธรรมดานี่แหละสำหรับคันนี้นะแต่คันอื่นผมไม่รู้นะ ประมาณนี้แล้วกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปลองขับคันนี้ดูว่า feeling จะเป็นยังไงนะไป